ดูดวงชะตาชั้นครูที่โหรต้องขึ้นกระดานเปิดตำนานศึกษา ฉะนั้น แม้เจ้าของดวงจะขอความเป็นส่วนตัวไว้ก็ต้องขออภัยต่อพลตรีหญิงท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวดี ที่จะได้หยิบยกดวงชะตาของท่านมาเป็นครู เพื่อที่ผู้สนใจโหราศาสตร์จะได้ดูเป็นแนวทาง โดยจะชี้ประเด็นพื้นดวงเดิมเท่าที่จำเป็น ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์เกิดพฤหัสบดีที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2514 ไม่ทราบเวลาเกิด อนุโลมเป็นชาวราศีพฤศจิกธาตุน้ำตามที่พระอาทิตย์หนึ่งดวงเดิมสถิต มาตรฐานดาวที่เรียกกันว่ามหาจักรเป็นหลักที่คิดค้นโดยโหราศาสตร์ไทยและใช้เฉพาะในวงการโหรไทยเท่านั้น โดยดาวที่จะได้มาตรฐานมหาจักรจะสถิตราศีต่างๆ มีหลักให้ท่องและสังเกตง่ายๆ คือกุมกัน กุมซึ่งเป็นอีกหนึ่งชื่อของดาวอังคารอยู่ราศีกัน จันทร์เมษ พระจันทร์สถิตราศีเมษ พฤษเสาร์ พระเสาร์สถิตราศีพฤษ พุธเนาสิงห์ พระพุธสถิตราศีสิงห์ ศุกร์ธนู พระศุกร์สถิตราศีธนู ครูพิจิก ครูหรือดาวพฤหัสบดีสถิตราศีพิจิก มังกรอสุรา อสุราหรือพระราหูสถิตที่ราศีมังกร ทิวากรกฎ ทิวาหรือพระอาทิตย์สถิตราศีกรกฎ ในส่วนของดวงชะตาท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์มีดาวได้มาตรฐานมหาจักรถึง 4 ดวงคือพระฤหัสบดี 5 พระศุกร์ 6 พระราหู 8 และพระเสาร์ 7 ดาวกาลกินีเกิดวันที่หลักโหราศาสตร์ที่ 2 คุณสมบัติของดาวที่ได้มาตรฐานมหาจักรโดยทั่วไป จากอาจารย์เทพจาริกบุตรบอกว่าดาวมหาจักรจะส่งเสริมฐานะของเจ้าชะตาให้สมบูรณ์โดยธนสารสมบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากดาวมหาจักรนั้นกุมลัคนาหรือจุดเกิดด้วย แล้วยิ่งให้คุณอย่างเจิดจ้า แม้ดาวมหาจักรนั้นจะเป็นกาลกินีวันเกิดก็ยังให้คุณ แต่หากดาวใดเป็นกาลกินีวันเกิดแล้ว ได้มาตรฐานมหาจักรแต่ไม่กุมลัคนากลับให้โทษร้ายนัก ดวงชะตานี้พระเสาร์ 7 ดาวกาลกินีวันเกิดเป็นมหาจักรที่ราศีพฤษภ์ถูกทอนความร้ายกาจลงด้วยพฤหัสบดี 5 เทพเทวาประจำตัวที่ราศีพิจิกที่เล็งยันถลิงตาใส่ด้วยมาตรฐานมหาจักรที่เข้มแข็งดุจกัน อีกทั้งพระเสาร์กาลกินีวันเกิดถูกคุมและคานด้วยพระเกศเก้า วิญญาณธาตุให้ความเป็นกาลกินี หมายถึงกรรมเก่า อัปมงคล บาป เวร และอื่นๆ กลับจากความร้ายกลายเป็นดี ศัตรูเห็นหน้าก็กลายเป็นมืออ่อน ไม่กล้าทำอันตราย เจ้านายถ้าโกรธกริ้วก็ให้เข้ามา หาท่านเถิด พอเห็นหน้าเกิดความสงสาร หายโกรธ สิ้นแล ดังโฉลก เกตกุมกาลกินี อริมีหย่อนสยอง เห็นหน้านึกปรองดอง ในดวงจิตคิดเมตตา หากมีคนโกรธา พอเห็นหน้าเกิดสงสาร ลดอาฆาต และอาถรรพ์เพราะญาณเทศเกตตัวดี จากหนังสือโหราศาสตร์ ปริทัศน์ ภาค2 คอรหวินิจฉัยของพระอาจารย์เทพสาริบุตร จากตำราที่ท่องกันทั่วไปดาวที่ได้มหาจักรมักจะให้คุณให้โทษแบบโลดโผนผิดธรรมดา ชวนตาค้างหรือไม่ก็จะออกแนวบู๊หรือนักเลงหรือดุตามโฉลก มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง อริ ให้คุณแกล้ง กลับร้ายกลายดี คือแม้จะมีศัตรูกลั่นแกล้ง สุดท้ายจะกลายเป็นดี ให้คุณในทางคุ้มอันตราย ไม่ให้บังเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็จะบั่นทอนให้น้อยลง ถ้าชะตาผู้ใดได้มหาจักรสักตัวหนึ่งก็ดี ท่านว่าผู้นั้นดียิ่งกว่าชาติตระกูล จากประสบการณ์ส่วนตัว ของผู้เขียน หากพบดวงชะตาใดมีดาวได้มาตรฐานมหาจักร แม้จะหนึ่งตัวก็จะแนะนำให้ใช้ชีวิตไปตามปกติ ไม่ต้องไปสนใจกับรายละเอียดระหว่างเส้นทางชีวิตมากนัก เพราะเจ้าชะตามีโอกาสเจริญกว่าชาติตระกูลกำเนิด ส่วนคนที่มีดาวได้มาตรฐานมหาจักร2ดวงก็มักจะโด่งดัง ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง และสุดท้ายกลุ่มคนเหล่านี้มักจะสร้างฐานะได้ แต่ชีวิตมักโลดโผนผิดธรรมดา อันหนึ่งท่านกล่าวไว้ว่าถ้าดวงชะตาใดดาวได้มหาจักร3ดวง ผู้นั้นจะต้องได้รับความดีความชอบเสียก่อนจึงจะสิ้นชีวิตแล เพราะดวงชะตาท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ดาวได้มาตรฐานมหาจักรถึง4ดวง การขึ้นลงของทางชีวิตจึงเป็นไปอย่างโลดโผนโด่งดังสุดขีดตามมาตรฐานมหาจักร อีกทั้งเป็นไปตามตำราอาจารย์เทพ สาริกบุตร เพราะได้รับพระราชทานเงินเพื่อเลี้ยงชีพ 200 ล้านบาท นี่คือเรื่องราวคำทำนายของชีวิตท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ดี หรืออดีตพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัศมิ์พระวรชายาในช่วงเวลาดังกล่าว